รอบแรกต่อให้ปีหนึ่ง รอบที่สองต่อให้ปีหนึ่ง รอบที่สามต่อให้สองปี เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เขาจะให้เรากี่ปี
แนวเพิ่นมักเด้ ขนนี่เหลื่อมมากๆยังก็ใช้น้ำมัน
니리야 니리야 니나노.
นุกุ
เป็นลูกพลับรสฝาดที่กินดิบแล้วฝาดมาก แต่พอเอามาหั่นเป็นชิ้นพอประมาณ เอาไปเข้าตู้อบนะคะ ความฝาดก็จะหายไปจะได้เป็น ความหนึบๆนะคะ ทุกคนหวานๆกินเพลินมากๆเลยค่ะ อันนี้ทำกินทุกปีซอชอบมากเลยค่ะ
อร่อยมาก ความฝาดไม่มีเหลือแต่ความหวานกับความหนึบค่ะ อร่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ
음, 알로에 맛있어.
อืม อืม
먹어.
อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่า
엄청 맛있 지?
อนาคตไม่แน่ค่ะ ถ้าต้นที่เราปลูกไว้อะ มันจะมีปลูกไว้ทั้งหมดประมาณสามต้นค่ะ ถ้ามันใหญ่ปริมาณมันเยอะมาก
더 맛있어.
ก็อยากจะขายเหมือนกันค่ะ แพ็คใส่ถุงแบบนี้
네 개는 박스 해 놔 겠다.
ขายแต่ว่าขายในเกาหลีนะคะถ้าได้กินแล้วบอกเลยว่าจะอร่อยมากแล้วหยุดกินไม่ได้ ความอร่อยเนี่ยซอรับประกันความอร่อยค่ะ ลองซื้อไปกินก่อนก็ได้ครั้งหนึ่ง ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องซื้อต่อก็ได้ค่ะ อืม แต่ว่าอันนี้พูดไว้ตอนกรณีอยากขายนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะ แค่มา มา มาพาทุกคนกินเฉยๆ แล้วก็มา
음, 맛 있어.
<laughs> มากินอวดทุกคน
ใกล้จะสิ้นปีทีไร เอฟ ซี ก็จะคอมเมนต์ถามกันตลอดเลยว่า ปีนี้กลับไทยไหม เป็นคำถามที่อ่านแล้วตื่นเต้นและดีใจทุกครั้งเลยค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างเรา คืออยากกลับไทยทุกปีเลยทุกคน ตอนแรกก็ตั้งใจว่าปีนี้จะไม่กลับค่ะ เพราะว่าจะอยู่ทำเด็กหลอดแก้วแบบยาวๆเลย แต่พอไปทำสองรอบแล้วไม่ติด พี่ชินเลยอยากให้พักก่อน แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ในช่วงต้นปีหน้าค่ะ เราเลยเปลี่ยนใจงั้น เรากลับไทยดีกว่าเพราะมีอะไรอยากทำอยู่พอดีค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป อี พี เก้าเก้าเจ็ด ที่ซอเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำเด็กหลอดแก้วว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เจออะไรบ้างแล้วขั้นตอนมันเป็นยังไง อยากให้กลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ เพราะเวลามาฟังซอเล่าในคลิปนี้จะได้ต่อเนื่องกันค่ะ จะได้เข้าใจด้วย กลับไปย้อนฟังก่อนนะคะ
นั่นแหละ
ทุกคนพอรู้ว่าได้พักก็เลยแบบดีใจมากนะ ก็เลยรีบจองตั๋วกลับไทยเลยค่ะ และนี่ก็คือของฝากที่ซอจะเตรียมเอากลับไปฝากทุกคนที่ไทยนะคะ มีของที่อยากเอากลับไทยเยอะมากทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักกระเป๋าจะพอไหม เพราะว่าที่ซอซื้อไว้ สามสิบสอง กิโลค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคนว่าจะได้อะไรกลับไปฝากที่บ้านบ้าง สองปีแล้วค่ะทุกคนที่ซอไม่ได้มาที่นี่นะคะ วันนี้ซอจะมาต่อวีซ่า เอฟ หก ค่ะ วีซ่า เอฟ หก คือวีซ่าสำหรับคู่สมรสคนเกาหลีนะคะ ใครที่แต่งงานกับคนเกาหลีและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็จะต้องใช้วีซ่าประเภทนี้เพื่ออยู่ใช้ชีวิตและทำงานในเกาหลีใต้อย่างถูกกฎหมายค่ะ
ค่ะ
รอบแรกต่อให้ปีหนึ่ง รอบที่สองต่อให้ปีหนึ่ง รอบที่สามต่อให้สองปี เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เขาจะให้เรากี่ปี คนนี้
เจ้าหน้าที่พูดว่าอะไรนะสามป
สามปีเอาผมเอาห้าปี
ี <laughs> สามปี
อืม สามปีที่เลย
เอามาปะ
아니야.
ซ้ำหย่อน
삼 년 했어?
เด้
어.
เทบัก
ว้าว ทุกคนรอบนี้ซอไปต่อวีซ่า เอฟ หกที่ให้มา
เจ้าหน้าที่
สาม ปีเลยจ้า ความหมายก็คืออยู่เกาหลีได้ยาวๆ สาม ปีแบบไม่ต้องกลับมาต่อวีซ่าทุกปีค่ะ ข้อดีก็คือสะดวกมากประหยัดเวลาไม่ต้องเตรียมเอกสารบ่อย และก็ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมบ่อยทุกปีค่ะ จ่ายครั้งนี้ก็อยู่ยาวไปเลย สาม ปี
โอ
얼 마야?
้เซกี
음,
อ๋ออุ้ยอาจิอันแกก
대 응. 그거 대 박.
อืม <laughs>
장은 얼마씩이에요? 키로에? 오만 원?
ฮะอินกิโรอูชนัน
오만 원.
มาซื้อปลาไหลค่ะทุกคน คนเกาหลีจะชอบกินปลาไหลย่างไฟมากๆเลยนะคะ เขาเชื่อว่ากินแล้วบำรุงร่างกายค่ะทุกคน เพิ่มพลัง โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะ ชอบมาก แล้วทุกคนรู้ไหมว่าใครอยากกิน วันนี้พ่อปู่อยากกินค่ะ มาซื้อนะคะ พ่อจะกินปลาไหลทุกปีเลยนะคะ ช่วงประมาณปลายปีเนี่ย ทุกคนจะเห็นคลิปที่ซอพาทุกคนย่างปลาไหลกินเนาะ นั่นแหละค่ะ พ่อจะต้องบำรุงร่างกายนะคะ เพราะว่าพ่อปู่อายุมากแล้ว เขาจะกินอาหารตามฤดูกาลค่ะทุกคน คนที่เนี่ย เฮ้ย เนี่ยค่ะทุกคน หนึ่งกิโล หนึ่งพันบาท
โอ้ แนวเพิ่นมักเด้พ่อปู่ชอบปลาไหลค่ะ พ่อปู่ชอบปลาไหลครับปะ
ปืดปืดปืดมื้อนี้อ้ายเฮาแบบมีผู้สาวนะคะ ได้ผู้สาวซ้ำหน่อยมาแต่ไสน้อนี่ กล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นู่น ทักทายเร็วเข้า อ๋อ ตรงนู้นเหรอ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นสะใภ้ใหม่จ้า ไม่รู้ว่าจะมาเป็นสะใภ้หรือเปล่านะคะ ยังไม่รู้ แต่ว่าเรียกน้องสะใภ้ไว้ก่อน ทุกคน เรียกรอไว้ก่อนนะคะ นี่คือแฟนน้องชายของพี่ปังยิ้มค่ะ พี่ปังยิ้มมีน้องชายคนนี้คือผู้สาวเพิ่นนะคะ เออ ผู้สาวเพิ่น โอ้ย เพิ่นพามาสวัสดีแม่ย่านะคะ ก็คือแม่ย่าซอเนี่ยนะคะ มาสวัสดีญาติผู้ใหญ่ค่ะทุกคน ก็เป็นสาวเกาหลีนะคะ หน้าตาโตแล้วก็ผิวขาวขาวค่ะ ขาวเหมือนกระดาษ เอ สี่ เลยทุกคน คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปทุกวัน น้องชายพี่ปังยิ้มอ่ะเป็นพี่ซอนะคะ แต่ว่าแกได้แฟนเด็กกว่าซอเนาะ ซอก็เลยถามแม่ย่าว่า อย่างนี้ซอจะต้องเรียกพี่สะใภ้หรือเรียกน้องสะใภ้คะ
엄마, 엄마 서연동 어떻게 이야기? 언니?
형님.
형님.
응.
여자.
응, 형님.
형님.
อ่า โอเค แม่ย่าบอกว่าให้เรียกฮองนีมไปก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงาน คือคำเรียกแบบเกาหลีนะคะ ทุกคนเขาจะใช้ให้เกียรติคนในบ้าน ไม่ได้ดูว่าใครอายุมากหรือน้อยกว่านะคะ ดังนั้นคำว่าฮองนีมก็คล้ายๆกับคำว่าคุณนะคะ แม่วันนี้นะพาผู้สาวมาบ้านผู้ใหญ่
엄마 같이 가.
เราก็จะต้องช่วยขนต้นหอมสักหน่อย เพื่อให้เขารู้ว่าเราเป็นคนขยัน เอาฮึบบึดจำบึดบึดจำบึดนะคะ ก็มีหอมอยู่หรือเปล่าก็เตรียมไว้ให้พี่ชายขนโชว์ผู้สาวไปเลย แม่เหลืออีกแค่รถเดียว พี่ชายกลับบ้านซะก่อน ไม่นั้นพี่ชินสบายละนี่คือวิธีของคนเกาหลีค่ะ ก็คือนำต้นหอมเอาเข้ามาเก็บไว้ในเฮาส์นะคะ โดยการขุดดินแล้วก็ฝังแค่ตรงโคลนค่ะทุกคน จากนั้นก็จะถมดินและใช้ผ้าห่มนะคะ คลุมอีกทีนึงค่ะ การทำแบบนี้ก็จะมีต้นหอมให้ได้กินยาวๆไปจนถึงต้นปีหน้าเลยค่ะต้นกระถินต้นนี้อยู่ในเฮาส์พอดีเลยค่ะทุกคนต้นใหญ่ดอกกำลังออกด้วย
여기 잘 라. 요 만큼, 요만 큼.
ซอเสียดายมากเลยอ่ะ ไม่อยากให้มันตายหนาวนี้ค่ะ ก็เลยถามแม่ว่ามีวิธีที่จะไม่ให้ต้นมันตายไหม แม่บอกว่าถ้าเป็นต้นไม้เกาหลีเขาจะตัดต้นออกครึ่งนึงและเอาผ้าห่มมาห่อแบบนี้ก็คือมีโอกาสรอด
나중 이렇게 덮 어요. 지 금 안, 안 덮, 안.
แต่ของเราอ่ะมันเป็นผักไทยค่ะทุกคน เลยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงต้นปีซอจะมาอัปเดตนะคะ
วันนี้ซอก็จะพาทุกคนมาทำความสะอาดแปลงผักตรงหน้าห้องของพวกเรานะคะ ซอชอบคลิปทำความสะอาดสวนผักในช่วงหน้าหนาวมากๆทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ พอเราได้ทำความสะอาดได้ใช้พลังนะ มันจะไม่ค่อยหนาวเลยทุกคน แล้วก็ทำงานไม่เหนื่อยเลย แล้วก็ชอบตอนที่แบบมันรกๆอย่างเงี้ยทุกคน พอพอทำความสะอาดเสร็จปั๊บใช่ไหม แปลงผักมันเกลี้ยงสะอาดแบบภายในพริบตาแล้วมันแบบสนุกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดแปลงผักด้วยกันนะทุกคน เพื่อที่จะเตรียมปลูกผักในต้นปีหน้าอีกค่ะ
ทุกคนคะ ซออยากจะขอบคุณที่ลงคลิป อี พี เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า อี พี ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ผู้ติดตามหลายๆคนทั้ง ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยค่ะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาทั้งใน Inbox ด้วยมาให้กำลังใจแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องทำเด็กหลอดแก้วค่ะ ก็หลากหลายกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซอยังเข้าไปกดใจ ให้ทุกคนได้ไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ว่าจะทยอยเข้าไปอ่านอีกค่ะ อ่า แต่ว่าทุกอย่างที่ทุกคนเขียนมาก็คือเป็น อ่า ทำนองเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือพูดถึงประสบการณ์ แล้วก็บอกวิธีการดูแลตัวเองยังไง แล้วก็ อ่า ให้กำลังใจค่ะ ก็ประมาณนี้หมดเลยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ อ่านแล้วแบบ อ่านแล้วแบบมีกำลังใจอ่ะ อยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่แบบจดไว้เลย อุ๊ย ฉันจะทำอะไร ฉันจะต้องเพิ่มเติมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือมันดีมากๆเลยค่ะ อ๋อ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สำหรับปีหน้า ปีหน้านะคะ คือซอกะว่าจะไม่ปลูกผักขายแล้วค่ะ อันนี้คือจริงๆค่ะ เมื่อก่อนเคยพูดแบบนี้แต่ว่าก็ทำไม่ได้เนาะ ยอมรับเลยว่าตอนนั้นทำไม่ได้แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละทุกคน ปีนี้สามสิบเจ็ดแล้วนะคะ เออ ก็ถึงเวลาแล้วก็คือปีหน้าจะหยุดขายผักหนึ่งปีนะคะ ค่ะ ไม่ปลูกผักขายแต่ซอจะปลูกไว้กินนะ ปลูกไว้กินเหมือนเดิมค่ะ แต่จะไม่ปลูกแบบขายแล้วนะคะ เพราะว่าการการขายผักอะสนุกนะ ทุกคนสนุกแต่ว่าเราก็ต้องให้เวลากับมัน เพราะว่าซอปลูกผักขายแล้วซอก็รับออเดอร์เองด้วย คุยกับลูกค้าเองด้วยนะคะ ก็คือใช้เวลา ใช้แรงกายแรงใจนะคะ กับตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เราก็มีงานอย่างอื่นด้วยเนาะ แต่ที่ทำก็เพราะความชอบความสุขความสนุก แล้วก็ขายผักดีด้วยนะคะ หลายอย่างมันก็เลยทิ้งไม่ได้สักทีค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็ต้องถึงเวลาแล้วล่ะเนาะ ก็เลยจะปลูกไว้กินเฉยๆ แต่ว่าปลูกนิดเดียวไว้กินแล้วก็ไม่ปลูกขาย ไม่ขายผักไทยแล้วนะคะ ปีหน้านะ ทุกคนย้ำว่าปีหน้านะคะ จะเต็มที่แล้วก็จะให้ความสำคัญกับการ ดูแลตัวเอง แล้วก็การมีลูกมีเต้านั่นแหละค่ะ ทุกคนเอาตรงๆโลดเนาะ อืม โอเค นี่แหละค่ะที่ซออยากจะมาบอกทุกคนค่ะ
ระหว่างกวาดขยะไปนะ กวาดใบไม้ไปนะ เราก็มาเตะโดนต้นอันนี้ค่ะ ต้นผักชีลาวกลิ่นมันก็หอมฟุ้งไป ทำความสะอาดไปก็ได้กลิ่นผักชีลาวนะคะ แบบ ลอยมากับลม <laughs> ลอยมากับลมหอมหอมค่ะ หอมแบบ สดชื่น เอ้ย หอมแบบสดชื่นไหมคะ หอมไหม เป็นแมวจรที่เก็บมาเลี้ยงแต่แบบ น่ารักน่ารักค่ะ แบบนิสัยน่ารักมาก ขี้อ้อนสุดๆเลยค่ะ ตัวก็แน่นๆทุกคนกำลังเป็นหนุ่ม เนื้อกำลังหอมนะคะ เนื้อนี่ตัวนี่แน่น ขนนี่เหลื่อมมากๆ ผมเงางามมาก สลวยสวยเก๋ สุดยอดเลย ดำดีจริงๆครับ หอมมากเลยทุกคนขึ้นช่ายขึ้นช่ายก็หอมหอมค่ะ หอม นั่นนั่นนั่นคุยอะไรกัน เฮ้ย คนกำลังนินทาเราระยะเผาขน แล้วชอบไปสืบมาดิเขาพูดอะไร พวกเราก็มาปล่อยพลังกันตรงนี้นะคะ ใช้พลัง ไปเรียบร้อย สะอาดมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนคะ แม่ย่ากับพ่อปู่อยากปลูกต้นไผ่ตรงนี้ค่ะ ที่อื่นนะซออยากปลูก แต่ว่ารอบเนี้ยแม่ย่ากับพ่อปู่บอกว่าสิปลูกต้นไผ่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อ่าปีนี้มีโรงงานขึ้นใช่ไหมคะ ขึ้นมาใหม่ตรงเนี้ยนะคะ นี่นี่นี่เออสีเทาๆอะค่ะ ก็มีพนักงานอยู่ข้างบนเนาะ เวลาพักเบรกพักอะไรก็มายืนแล้วก็มองลงมาที่บ้านเรา แม่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวปลูกต้นไผ่ดีกว่าจะได้แบบสูงๆบัง เวลามองมาจะได้มีความเป็นส่วนตัวนะคะ
แม่เอาต้นไผ่มาปลูกไว้หลังเล้าไก่ค่ะ แม่ก็เลยจะย้ายออกไปปลูกไว้ ตรงข้างนอกนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มัน มันอับ ต้นไผ่ไม่ ต้นไผ่ไม่โตค่ะ ว้าวมากชัวร์
เมื่อกี้ซอเห็นแต่แม่ย่าลากต้นไผ่ออกไปค่ะ เลยถามว่าเอ้ยแม่ไปเอาต้นไผ่มาจากไหน แม่บอกว่าอยู่ทางหลังเล้าไก่นั่นเด้ แม่เอามาปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วจำได้บ่ ซอนึกขึ้นได้ใช่ค่ะทุกคนตรงเนี้ยปลูกไว้นานมากตั้งแต่แรกๆเลย รู้สึกว่าน่าจะสามปีสี่ปีแล้วมั้งตรงเนี้ยเออตรงที่ซอพาทุกคนไปดูอ่ะอันนั้นปลูกทีหลังอีกนะ แต่ต้นใหญ่ยาวเลยค่ะ เหมือนตรงเนี้ยมันเป็นที่แบบอับแสง ไม่มีลมไม่มีแดดค่ะ ต้นมันเลยโตช้า
รากไผ่ ยาวมาก ฮึบ โอ้มัน
ตรงนี้ที่พวกเราปลูกต้นไผ่กันนะคะ ให้ทุกคนนึกถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆค่ะ และตรงกลางสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นดินและก้อนหินเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนรอบข้างจะเป็นซีเมนต์หมดเลยนะคะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ปลอดภัยสามารถปลูกต้นไผ่ได้ และเขาจะไม่สามารถลุกลามออกไปด้านข้างได้ค่ะ เพราะติดซีเมนต์นั่นเองค่ะ ต่อต้องอธิบายไว้ก่อน เพราะว่ากลัว เอฟ ซีเป็นห่วงค่ะ
물 많이 줘?
เพราะว่าไผ่มันลุกลามง่ายเนาะ แต่ตรงไหนที่เป็นพื้นซีเมนต์เขาจะไม่ไปนะคะ เราได้เลือกปลูกในจุดที่ถูกต้องแล้วค่ะ
안 얼어 죽나? 오늘 추운데?
지금
아, 여기 뭐야?
이렇게 잘라야 돼.
알아, 빨리요.
ทุกคนจ๋ากินข้าวนอกบ้านกันค่ะ วันนี้มีย่างปลาไหลแล้วก็ต้มมาม่ากิมจิของแม่ยาค่ะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ ยังไม่มืด
네네.
ข้าวเย็นค่ะ นี่ทุกคนปลาไหลย่างดำดำค่ะ <laughs> เพราะว่ามันโดนโดนไฟไหม้
예, 예. 예.
ดำแต่ว่าก็หอมอร่อยอยู่ค่ะ
이십 팔 일 날 오후 두 시요? 네. 시간 내봐야죠. 네.
이 명이나물.
อืม
공주님 먹어요. <laughs>
서연이 맛있어?
อืม
응?
잘 먹네? 원래 안 좋아하는데?
누가 서연이? 엄청 냄새 좋대.
응. 수정아, 내가 늦게 해가지고. 이거 엄마 이거 먹어.
응. 야, 그걸 먹으면 어떡해?
<laughs> 버려. 잠봐. 버려. 쥐 먹고 그래.
야, 응, 먹어. 다 먹 어.
아 직 안 먹어.
에이, 나쁜 놈.
응, 맛있어.
음. <laughs> 막걸리 한잔 하려고 그래.
같이.
여기도 많이 줬는데.
อืม อร่อยกิมจิมาชิตา
어떻게 더 구워?
응?
더 구워?
저 아까 조금 먹어.
아 니, 더 굽냐고.
응, 응, 하나 더 올려, 여기다. 서서 이렇게.
응. 갑자기 맛있겠다.
ไม่ใช่
멈춰? 멈춰?
뭐 사오나 가끔 내도 와야지.
제껴.
머리.
이것도 제끼지, 이것도 제끼. 이 새끼.
명이나물도 싸먹는 게 맛있다.
맛있어.
맛있어?
이거 우리 집
여보, 종깨 고생했어요.
고생했어요.
음.
이게
아,
응.
음.
아, 해, 그냥.
아, 음, <laughs> 입,
장어를 엄청 좋아해, 아빠.
음, 아빠 이거 좋아요.
저거 남은 거 한, 한쪽, 아, 반, 반?
음, 남은?
응.
음.
응. 뜨거, 뜨거, 뜨거.
아,
안 돼, 안 돼, 안 돼.
야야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 .
아니야, 안 뜨거워요. <laughs> 걱정하지 마세요.
다 아빠 좀만 줄까?
아니, 밥 먹었어.
안 먹었어? 라면 안 드셔?
응.
음, 라면.
라면 맛있는데?
<laughs> 아,
엄마 드셔, 엄마.
응. 이거ย่างอีกหน่อย ยังไม่สุก
응. 그만 얘기하는.
안 먹었어?
점심에?
음,
아유, 김치 진짜 맛있다.
엄마, 나 라면 좀만 줄래?
응.
음, 음,
아니, 잠깐만.
기분 좋으면 좋은 거야.
맞아, 기분 좋으면 좋은 게 맞아.
냉정한 세상,
오케이.
허무한 세상,
엄마 해.
좀 은은하게 입어야 되는데.
알고도 속고 모르고도 속는 세상.
음. 그래야지 바삭바삭한.
닐리야 닐리리 아니나노.
어느, 어느 포인트에 엄마한테 반한 거야? 아빠. 어느, 어느 포인트에 엄마한테 반한 거야?
냉정한 세상,
오케이.
허무한 세상,
엄마 해.
좀 은은하게 입어야 되는데.
알고도 속고 모르고도 속는 세상.
음. 그래야지 바삭바삭한.
닐리야 닐리리 아니나노.
어느, 어느 포인트에 엄마한테 반한 거야? 아빠? 어렸을 때? 어? 옛날에? 뭐 때문에 아,